อ่านเร็ว
สำนักบริการ
สำนักบริการ
งาน
งาน
การศึกษาพิเศษ
การศึกษาพิเศษ
สำนักงาน
สำนักงาน
คณะกรรมการ
คณะกรรมการ
ศึกษาพิเศษ
ศึกษาพิเศษ
ศึกษาพื้นฐาน
พื้นฐาน
กระทรวงศึกษา
กระทรวงศึกษา
ธิการ
ธิการ
ขอมอบเกียรติบัตร
ขอมอบเกียรติบัตร
ให้ไว้
ให้ไว้
เพื่อแสดงว่า
เพื่อแสดงว่า
เด็กชาย
เด็กชายกนภัทร ชวนเจริญคุณ
ศูนย์การศึกษา
ศูนย์การศึกษา
พิเศษ
พิเศษ
ประจำจังหวัดอุดรธานี
ประจำจังหวัดอุดรธานี
ได้รับรางวัล
ได้รับรางวัล
ระดับเหรียญทอง
ระดับเหรียญทอง
ชนะเลิศ
ชนะเลิศ
งานศิลป์
งานศิล
ปะ
ลปะ
กะ
กะ
ละปะละปะ
ละปะ
กรมนักศึกษา
กรมนักศึกษา
ครั้งที่
ครั้งที่
72
72 ปี
ไม่ใช่ไม่มีปี โอ้ปีการศึกษา ปีการศึกษา
ปีการศึกษา 2567
กลุ่มสถานศึกษา
กลุ่มสถานศึกษา
สังกัด
สังกัด
สำนัก
สำนัก
บริหาร
บริหาร
การศึกษา
การศึกษา
พิเศษ
พิเศษ
กลุ่ม
กลุ่ม M
ไม่ใช่กลุ่ม3
กลุ่ม3
ระหว่าง
ระหว่าง
วันที่
วันที่ 6
6 และ 7
และ 7
กุมภาพันธ์
กุมภาพันธ์ กุมภาพันธ์นะคะ
พุทธศักราช
พุทธศักราช 2567
ขอมอบ
ขอมอบ
ไม่ใช่ขอให้
ขอให้
มีความสุข
มีความสุข
ความเจริญ
ความเจริญตลอดไป
โอเค
ตลอดไปนะคะ อันว่า
เดี๋ยว
อ่านเลยนะคะ
นาง
นัน
พัฒนิยา
พัทยา
พัฒนิยาวัน
พัทยาวัน
พันน้อย
พันน้อย
ผู้อำนวยการ
ผู้อำนวยการ
สำนักบริหาร
สำนักบริการ
บริหาร
บริหาร
งานการศึกษาพิเศษ
งานการศึกษา